ปลาย<ป>ภาษาปลายภาษาอักเส่เอักเส่เฮายางไปไหนบ่ค่อยได้ <S <S 2> <S 2> ตอนแรกกับมันกะเฮายางไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะแบบว่าเฮ้าสิยางไปสมมติวแบ่บาเข้าสิไปจังวัดจังเสียเข้าไปบ่หอดแบบว่าเข้าตรงนั่งหลาเทียค่อยตีหอดอเด,นนเดนินเดินไปมันเดินไปมนมันพอต้ันตึงขาแล้วมันก้าวขาบ่าออกออแล้วพอเป็นมันโดนปันไหนเกด แกปวดแกแล้วแกกับปวดขาแกกับบอกปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุกไปหาขาขาแกชาแล้วแกจะยืนบ่ได้เลยโอ้เป็นอาการนักแกกับปวดอย่างรุนแรงแกไปไหนบ่ไใดเลยิแกบ่อยากเดินแกไอยากแกกับปวดแกกับว่าแกปวดเนี่ยแกกับร้องอกใจว่าแกกับว่าแกปวดไอ้เมีนี่ก็ด่าแกนะว่าที่ปวดอะได้นักหนา ใส้ชีวิตลําบากวะมันเป็นไหมันก็เอาติไปไหนเ้าก็อยากงากนะมันก็คือเป็นสิ่งก็คือปวดลำบากมันซ่าจนเดินไม่ได้เลยได้เดในน้ำมือน้ำอย่างนี้ครับเป็นปะเป็นกมบอได้แต่มันตึงมันตึงมันจะเก็บในข้อมือก็มาเอาตัวเนี้มาให้กินละไรเละอันนี้จากใจเลยนะว่าจากที่แบบด้วยความที่เป็นลูกอ่ะพ่อมีอาการแบบปวดปวดจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วพ่อมีอาการแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะมันรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีแล้วที่เราได้มีสารอาหารตัวนี้ให้พ่ออันนี้แหละกินมากแล้วกันไข้มากดีนะอืมม่เป็นยังยกระดัเหรอกินไปโดนมาไหนครับมันซ้อมซ้อมกระปุกแล้วจะกันโดนตื่กมันกับไข่แบบว่าเห่าถึงไปไหนเห้ากับองเดินได้ออเดินได้เลยเนอะเดินได้แบบว่าลองเท้าเห้ากับสิไซสักสี เข้าก็ใส่ได้ง่ายนะมันแบบว่าคือกี่สองรองเท้าบารูเรืองมันบารูเรืองมันซามันซาเราในี่พอเดินได้ไกลบ่ได้ได้ซาบ่ตอนนี้ซาบ่ซาหรอกบ่ซาเลยก็ดีมากนี่เนี่ยยางธรรมดาย่างจากบ้านมานี่บ่ได้เลยเนาะต้องนั่งก่อนเดลยไปสิมากอย่างนี้ก็คือสรุปว่าคุณพ่อเนี่ยกินไปสุดรนึงกินตามนั่นแหละอ่ะก็คือหมดหมดคู่นั่นอ่ะ ก็ค e ือดีข e um, ึ e ้นเลยจนเท่าปัจจุบันนี้นะเท่าทู่มือเลยบ่เป็นเลยบ่ปวดบ่ซาบ่ยังน้ำขอกมือกับกำได้กำได้คือว่าให้พ่อเนี่ยฝากให้กำลังใจคนก็อยากห้มากแมันลองิ่งตัวนี้บ่ที่ที่พอกินมากนะครับถือว่าดีนะดีใจดีใจแล้วแกทำงานไหนเนาะแกเด็ดเดือบดทรมานหรอกเวลาแกไปไหนแกไปสวนไปนาไปขีดยาพักเบ่งนี่แกกันเดือด้ตลอดแกบ่ได้นั่งไง โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่มีอาการเป็นเหมือนที่คุณพ่อเป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นเส้นประสาทอักเสบนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้อต่ออักเสบต่างๆนาๆนานครับตอนนี้เนี่ยผู้คนที่เป็นโรคแบบนี้นะครับคือทรมานมากบางคนคือสูญเสียการใช้ชีวิตไปเลยนะครับใครก็ตามแต่ที่เราเป็นเองหรือว่า คุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะครับที่มีอาการแบบนี้อยู่นะครับอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อโยธินมากๆเลยนะครับ,รบเดี๋ยวผมจะให้พ่อพาผมเดินชมสวนนิดนึงได้ไหมครับ,บไปดูว่าเดินแข็งแรงแค่ไหนนะ